สวัสดีครับนักเรียนทุกคนขอต้อนรับกลับสู่รายการ Aksorn on learn ของแท้ต้องมีหน้าครูเข้าไปใกล้กล้องนะครับโอเคนะฮะกลับเข้ามาสู่รายการภาษาอังกฤษนะครับสำหรับเด็กนักเรียนชั้นป .สาม นะครับผมกับคุณครูเปียกคนเดิมนะครับเด็กๆครับเราเรียนกันมาเยอะแล้วก็ยังใช้หนังสือเล่มเดิมนะครับหนังสือที่เป็น Smile นะครับครูพูดทุกต้นเทปเลยนะว่าเด็กๆต้องมีหนังสือให้พร้อมนะครับเด็กๆต้องมีหนังสือให้พร้อมนะฮะจะมานั่งเรียนเฉยๆฟังเฉยๆเนี่ยมันก็ได้แหละเพราะมันเป็นวิชาภาษาอังกฤษมันได้พูดได้ออกเสียงแต่ถ้าเรามีอะไรให้ดูนึกออกไหมลูกมีอะไรให้ดูมีตัวอักษรให้ดูเราจะจำเนื้อหาโดยที่เราไม่ต้องท่องเพราะเราได้ผ่านการดูหลายรอบใช่ไหมลูกนะครับได้ดูได้เขียนนะครับ ภาษาอังกฤษหนูจะเก่งได้ก็ต่อเมื่อหนูเวลาเรียนเนี่ยนะครับต้องใช้ประสาททั้งหมดในการช่วยเรียนนะครับตาก็ดูไปสิตาดูสิมันคือคำไหนมันคือรูปอะไรใช่ไหมลูกเสียงที่ลอยมาหนูก็ฟังลูกฟังฟังฟังเสร็จแล้วคิดตามแล้วพูดออกมานะครับหูแล้วก็ไปประมวลผลในนี้แล้วก็ออกมาทางปากนะครับพูดพูดพูดนิ้วก็อย่าว่างลูกจิ้มจิ้มก็พูดถึงตรงไหนนะครับเรียนแบบเนี้ยหนูจะเก่งภาษาอังกฤษได้ไม่ยากเลยเป็นเทคนิคที่เขาใช้กันทั่วโลกนะครับครูมาแนะนำให้หนูฟังด้วยนะหนูจะได้เก่งๆขึ้นนะครับอ่ะหนังสือนะครับหยิบหนังสือขึ้นมาเตรียมเครื่อง แบบแบบแบบเตรียมเครื่องเขียนตัวเองให้พร้อมนะครับแล้วเดี๋ยว เรามาเริ่มเรียนกันก่อนเริ่มเรียนนะครับครูขอเมาส์นิดนึงนะฮะว่าเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไม่ได้เรียนเนื้อหาอะไรเพิ่มใหม่เลยเป็นเนื้อหาเก่าทั้งหมดนะครับเป็นเนื้อหาเก่าทั้งหมดเลยนะครับเอามาทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมเพราะว่านะครับการเรียนที่ดีไม่ใช่การเรียนที่หูเรียนยี่สิบเรื่องแล้วคิดว่าตัวเองเก่งเนาะนะฮะเรียนแค่ไม่กี่เรื่องแต่เรียนให้แม่นจำให้แม่นนั่นเองนะครับเด็กๆอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยนะ ไปครับ เอาล่ะนักเรียนนะครับอย่างที่ครูบอกว่าเราเนี่ยจะเรียนเนื้อหาของเก่าก็คือเอาเนื้อหาของเก่าเนี่ยมาแบบฝึกหัดทบทวนนะครับครูขอทวนตั้งแต่ตั้งแต่เอาปากเปล่าก่อนนะนะครับเอาปากเปล่าก่อนนะครับ ทวนตั้งแต่เรื่องประเทศ <laughs> เรื่องประเทศนะครับถ้าครูพูดปุ๊บหนูยกมือตอบเลยนะพูดมือปุ๊บยกมือตอบเลยโอเคนะนะครับยกมือตอบเลยนะครับว่าใคร นึกออกพูดเลยนะครับว่าประเทศต่อไปนี้คือประเทศอะไรพูดเป็นภาษาอังกฤษครูพูดเป็นภาษาไทยนะครับอ่ะประเทศแรกตรึงประเทศจีนประเทศจีนเก่งมากเก่งมากว้าว very good very good good job good job ประเทศจีนใช้คำว่า China China ออกเสียงพร้อมครูลูกดูปากครู China China เก่งมากนะครับคำที่สองนะครับคำที่สองอยากได้ประเทศยากมากเลยประเทศนี้ลูก ประเทศไทยลูก <laughs> ยกมือ ว้าว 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 good job good job good job ภาษาไทยลูกเอ้ยไม่ใช่ภาษาไทย ประเทศไทย ประเทศไทย ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Thailand Thailand ออกเสียงตามครูลูก Thailand Thailand นะครับอ่ะอย่าอย่าอย่าเป็น Thailand แบบสำเนียงนิดนึง Thailand Thailand นะครับ Thailand นะอ่ะคำศัพท์ชุดที่สองที่เราเรียนเนี่ยเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับกิจวัตรในชีวิตประจำวันนะครับว่าวันวันหนึ่งเราทำอะไรบ้างนะครับตื่นนอนเราใช้ภาษาอังกฤษคำว่าอะไรนะตื่นนอน good job good job ตื่นนอนภาษาอังกฤษใช้คำว่า get up get up เก่งมากนะครับ get up ขอข้ามไปที่ไปโรงเรียนเลยนะครับอยากได้สำนวนที่แปลว่าไปโรงเรียนลูกยกมือยกมือว้าวว้าว good job good job good job excellent เก่งมากเก่งมากนะครับไปโรงเรียนใช้คำว่า go to school go to school นะครับไปโรงเรียนต้องสดใสสดใสหน่อยนึงไหม go to school go to school นะครับขออีกอันหนึ่งขอตื่นนอนใช่ไหมอ่ะเข้านอนลูกสมมติเป็นกลางคืนเลยเข้านอนลูกเข้านอนภาษาอังกฤษใช้อะไรนะเข้านอนเข้านอนนะเข้านอนฝรั่งไม่เข้าใจนะพูดเข้านอนว่าอะไรนะต้องพูดว่าอะไรนะหนึ่งสองสาม good job เก่งมากเก่งมากยกมือเลยลูกยกมือเลยอ่าดีมากลูกยกมือเลย good job เก่งมากเก่งมากนะครับอ่ะเข้านอนภาษาอังกฤษใช้ว่า go to bed go to bed go to bed อ่านออกเสียงตามครูสิลูก go to bed go to bed และเราเรียนเรื่องการแต่งประโยคเกี่ยวกับเรื่องการแต่งเวลาจริงไหมลูกนะครับเราพูดถึงเวลาเวลาเนี่ยนะครับกี่โมงกี่โมงภาษาอังกฤษง่ายที่สุดเลยใส่คำว่า o'clock ไปด้านหลัง o'clock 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 ไปด้านหลังนะครับอ่ะนะครับเช่นครูขอถามว่าอ่าเก้าโมงเช้าเก้าโมงภาษาอังกฤษใช้คำว่าลูกเก้า เก้าคือ nine ใช่ไหมใส่ o'clock ลงไปด้านหลังง่ายที่สุดก็จะกลายเป็น nine o'clock เห็นไหมนะครับอยากได้ห้าโมงเย็นเออกลับบ้านตอนห้าโมงเย็นแล้วห้าโมงเย็นห้าภาษาอังกฤษใช้เลขห้าใช่ไหมห้าโมงก็จะกลายเป็น five o'clock five o'clock ใช่ไหมลูกนะครับห้าโมงเย็นนั่นเองเก่งมากเลยนะครับเก่งมากๆเลยนะครับนี่คือสิ่งสามสิ่งที่เราเรียนกันไปในวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยครูจะทวนทั้งหมดเลยนะครับหนูจะได้มีความรู้จำไปแม่นๆนะคะแนนจะได้ดีๆเกรดจะได้ดีๆนะครับพร้อมแล้วนะหยิบหนังสือขึ้นมาลูกไป Hi there สวัสดีจ้าสวัสดีจ้านะจ้าเริ่มพร้อมกันเรียนเริ่มพร้อมกันเรียนนะเริ่มเรียนพร้อมกันต้องพูดว่าอะไร <laughs> ทุกคนพร้อมยังลูกนะครับพร้อมหรือยังลูกอ่านะครับดีมากนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับหนูดูหนังสือนะครับตอนนี้ครูต้องการใช้หน้าสิบสองลูกนะครับเราจะเปิดไปที่หน้า สิบสอง นะครับคำว่าหน้าหนังสือภาษาอังกฤษใช้คำว่า page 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 นะครับ turn to page twelve turn to page twelve เปิดไปหน้า สิบสอง ลูก twelve คือ สิบสอง นะครับ turn to page twelve turn to page twelve นะครับ เปิดไปหน้า สิบสอง เด้อนะครับ หน้า สิบสอง เด้อนะครับ page twelve page twelve นะครับ หน้า สิบสอง นะครับ เป็นการทวน ทบทวนเรื่องราวที่เราเรียนมาทั้งหมดนะครับ หนูจะได้ไม่ลืมก่อนที่จะขึ้นบทต่อไปกับอาจารย์ท่านต่อไปนะครับเอาละ เด็กๆหน้า สิบสอง นะครับ ถ้าหนูหนูเด็กๆเปิดไปหน้า สิบสอง เนี่ยนะครับ สิ่งที่หนูเจอเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ธงชาติลูกนะครับ เป็นธงชาติ หก ธง นะครับ เป็นธงชาติ หก ธงนะครับ เด็กๆครับ ธงชาติ หก ธงเนี่ยนะครับ ดูเขาให้ธงมาเฉยๆ เห็นไหมลูกนะครับ ให้แค่ธงมาเฉยๆนะครับ แล้วเขาไม่ให้อะไรมาอีกเลย <laughs> แสดงว่าเขาทำอะไรนะครับ ภารกิจพิชโชของหนูวันนี้นะครับ ก็คือหนูจะต้องฟังเด้อ ฟังเด้อ ฟังเสร็จปุ๊บให้จับหมายเลขให้คู่กับประเทศให้เรียบร้อย หมายเลขหนึ่งเขาพูดสมมติสมมตินะ สมมตินะ สมมติว่าหมายเลขหนึ่งคือเขาออกเสียงว่า Thailand ออกเสียงว่า Thailand อย่างเงี้ยลูก หนูก็หาซิว่าธงประเทศ Thailand เนี่ยคือธงไหนใส่หมายเลขหนึ่งลงไป เจ็ดมาธงหมายเลขสองเขาบอกว่าสเปนธงหมายเลขสองนะ สมมติสมมติไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงนะลูก ธงหมายเลขสองนะฮะเขาพูดว่าสเปนสเปน number two Spain หนูก็หาธงประเทศสเปนลูกนะครับ คือประเทศไหน ครูจะยังไม่บอกอะไรทั้งนั้นว่าธงไหนประเทศไหน หนูต้องใช้ความจำแล้วแล้วลูกนะครับ หนูต้องใช้ความจำสมองเนี่ยนะเป็นอวัยวะที่วิเศษมากนะครับ หนูฝึก บ่อยๆ แล้วเดี๋ยวเขาจะเก่งโดยอัตโนมัติเองนะครับ หนูไม่สามารถออกกำลังกายสมองด้วยการไปเหวี่ยงเวียงให้เขาแข็งแรงไม่ได้ลูก สมองจะแข็งแรงต่อเมื่อหนูคิดหนูจำบ่อยๆ นั่นเองนะครับอ่ะนึกให้ออกธงต่อไปเนี้ยเบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับเบอร์ A ไม่ใช่เบอร์หนึ่งเบอร์ A เนี่ยประเทศอะไรนะ ที่มันมีเส้นทะแยงทะแยงสีแดงๆขาวๆอย่างเงี้ยนะครับดูโอดูแข็งแรงอย่างเงี้ยประเทศอะไรนะ B boy นะฮะธงประเทศอะไรนะมีสีแดงสีเหลือง แล้วก็มีสัญลักษณ์อยู่ริมซ้ายนะฮะไม่ไม่ตรงกลางซะทีเดียวมาทางด้านซ้ายใช่ไหมธงเป็นเอ้ยสัญลักษณ์เป็นเหมือนมงกุฎมงกุฎมงกุฎนิดนึงนะครับ ลองนึกให้ออกเอ๊ะประเทศอะไรนะ ประเทศอะไรนะ C cat นะครับ C cat นะครับธงประเทศอะไรนะที่มีสีแดงพื้นสีแดงแล้วก็เป็นดาวสีเหลืองนะครับดาวอีกห้าดวงดวงใหญ่ดวงหนึ่งเอ๊ะประเทศอะไรนะ ดูดูเสียงครูนะมันคือเสียงประประประเทศอะไรนะไม่บอกไม่บอกไม่บอก อ่ะประเทศนี้นะครับยากที่สุดเลยนะครับ <laughs> ใครจำประเทศนี้ไม่ได้เนี่ยโอ้ยเรียนไม่จบลูกนะครับนึกให้ออกธงประเทศอะไรครูไม่ใบอะไรทั้งนั้นนะครับ ข้อห้าประเทศนี้นะครับประเทศนี้เออดูตรงกลางดูเป็นเป็นเหมือนแบบแบบสัญลักษณ์พิศวงนิดนึงตรงกลางเห็นไหมนะครับแล้วข้างบนเป็นสีส้มๆข้างล่างเป็นสีเขียวตรงกลางเป็นสีขาวธงประเทศอะไรนะประเทศอะไรครูไม่ได้ใบ้เลยนะลูกนะดูกล้องลูกไม่ได้ใบ้เลยนะฮะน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 ะเฮโดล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 ะอ่ะสุดท้ายนะครับเออให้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 กูไม่ได้ใบ้เลยนะลูกให้ให้ประเทศอะไรนะให้อะไรกันโลโกไซมาสนะอ่าประเทศอะไรกูไม่ใบ้กูไม่ใบ้อะไรทั้งนั้นนะครับอ่ะลองดูนะครับว่าธงประเทศนี้คือประเทศอะไรนึกให้ออกก่อนนึกให้ออกก่อนนึกออกยังเออนะครับเราต้องเตรียมสิ่งในสมองเราก่อนนะครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วเด็กๆครับเดี๋ยวเราครูจะเปิดให้ฟังสองรอบแค่สองรอบนะลูกนะครูจะเปิดให้ฟังสองรอบนะครับรอบแรกเปิดแบบรวดเดียวจบวุบรอบสองนะครับเปิดแล้วก็หยุดเปิดแล้วก็หยุดเปิดแล้วก็หยุดนะครับเปิดสองรอบแค่นั้นนะนะครับเปิดแค่สองรอบหนูต้องฟังว่าหมายเลขหนึ่งที่เขาพูดคือชื่อประเทศอะไรจับชื่อประเทศกับธงให้ถูกนะครับจับชื่อประเทศกับธงให้ถูกหนูใส่หมายเลขลงไปในช่องสีขาวด้านล่างธงได้เลยลูกนะครับเอาหมายเลขสมมุติหมายเลขหนึ่งเขาพูดไทยแลนด์หมายเลขหนึ่งพูดไทยแลนด์หาธงประเทศไทยแลนด์ให้เจอแล้วใส่หมายเลขหนึ่งใต้ธงประเทศไทยแลนด์แบบนี้เข้าใจไหมนะครับเปิดสองรอบนะเอาวอร์มหูลูกวอร์มหูวอร์มหูวอร์มหูดีมากลูกวอร์มหูนะครับเด็กๆวอร์มหูนะครับวอร์มหูเสร็จปุ๊บรอบแรกนะไปแล้วนะพร้อมนะลูก three two one action
Students' Book, Unit one, Smile Activities. Exercise one. Listen and write the numbers.
Number one. I'm from China. My flag is red.
Number two. I'm from India. My flag is orange, white, and green.
Number three. I'm from the United Kingdom. My flag is red, white, and blue.
Number four. I'm from Japan. My flag is white and red.
Number five. I'm from Thailand. My flag is red, white, and blue.
Number six. I'm from Spain. My flag is red and yellow.
ง่ายเนาะ <laughs> ครูคะเมื่อกี้เขาพูดอะไรคะครูคะอะไรฟังไม่ออกเลยนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเขาพยายามที่จะใบ้เขาไม่ได้พูดแค่ชื่อประเทศอย่างเดียวใช่ไหมลูกนะครับเขาพูดชื่อ เอ่อธงชื่อสีธงมาด้วยธงฉันเป็นสีอะไรสีอะไรนะครับผมเขาบอกให้ใบตั้งเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่ะรอบแรกนะครับยังไม่เสร็จไม่เป็นไรรอบสองเดี๋ยวเราจะทำด้วยกันเสร็จแล้วเราจะเฉลยกันนะครับว่าเป็นตัวไหนนะครับรอบสองครูจะเปิดแบบเปิดแล้วหยุดเปิดแล้วหยุดนะครับนักเรียนก็ฟังนะลูกนะหนูๆฟังนะครับแล้วก็ใส่หมายเลขลงไปนะครับผมอ่ะทวนเรื่องมันจะมีเรื่องสีใช่ไหมนะครับมีเรื่องสีต่างๆให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ่ะภาพแรกพร้อมนะ three two one action.
Student's Book, Unit one, Smile Activities. Exercise one. Listen and write the numbers.
Number one. I'm from China. My flag is red.
I'm from China. My flag is red. My flag is red. เอ้ยอะไรนะตัวไหนนะ ไม่รู้ไม่บอกกูยังไม่เฉลยใจร้ายนะฮะ เบอร์สองลูก
Number two. I'm from India. My flag is orange, white, and green.
I'm from India. My flag is orange, white and green. ธงไหนนะ ติ๊กตอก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 เบอร์สามลูก
Number three. I'm from the United Kingdom. My flag is red, white, and blue.
I'm from the United Kingdom. My flag is red, white and blue. อ่าชื่อประเทศยาวๆ ประเทศอะไรนะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่บอก เบอร์สี่ลูก
Number four. I'm from Japan. My flag is white and red.
นะครับ I'm from Japan. My flag is white and red. นะครับอ่ะต่อมานะครับ number five.
Number five. I'm from Thailand. My flag is red, white, and blue.
I'm from Thailand. My flag is red, white and blue. ประเทศอะไรนะ เบอร์หกเบอร์หกลูกไป
Number six. I'm from Spain. My flag is red and yellow.
I'm from Spain. My flag is red and yellow. Red and yellow นะครับผมอ่ะละนะครับ ดีมากเลยเด็กๆ ขอบคุณมากที่ตั้งใจฟังนะครับ ไหนลองดูซิคุณครูในห้องนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยให้หมด เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยนะครับ เบอร์หนึ่งลูกเฉลยครับ ตึงเบอร์หนึ่งคือตัวนี้ลูก ปิงปอง ประเทศอะไรนะครับ ประเทศอะไรนะ China China C H I N A China China ใช่ไหมนะครับ ประเทศจีนนะครับ ประเทศจีน China China เบอร์สองลูก ตึง อันนี้ลูกนะครับด้านล่างซ้ายนะครับด้านล่างซ้ายลูกประเทศนี้เขาเรียกประเทศ เก่งมาก good job good job India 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 นะครับประเทศ Hedo และ Hedo ใช่ไหมนะครับ India ประเทศที่สามลูกตรึงปิงอ่าเป็นด้านบนซ้ายนะครับศัพท์ว่า the the United Kingdom นะครับอ่า the United Kingdom the United Kingdom นั่นเองนะครับหมายเลขสี่ลูกหมายเลขสี่นะครับตรึงปิงหมายเลขสี่นะครับประเทศญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นภาษาภาษาอังกฤษใช้คำว่า Japan Japan นะครับ Japan Japan นะครับประเทศที่ห้าลูกตรึงปิงอ่านะครับประเทศของเราภาษาอังกฤษใช้คำว่า Thailand Thailand นะครับ Thailand ประเทศไทยนะครับแล้วก็สุดท้ายลูกเหลืออยู่ตัวเดียวตรึงตึง Spain เก่งมากใครถูกหกข้อยกมือสิลูกให้ครูชื่นใจลูกว้าวว้าวถูกกันเยอะเลยเก่งมากเก่งมากอุ้ยขอบคุณมากๆเห็นไหมลูกนี่คือผลบุญจากการที่หนูตั้งใจเรียนของครูนะครับหนูฟังหนูพูดหนูฟังหนูพูดหนูจดฟังพูดจดจดพูดฟังพูดจดฟังวนอย่างเงี้ยมันจะจำได้หนูจะจำได้เก่งมากๆเลยนะครับเก่งมากๆเลยครูขออีกนิดนึงอันสุดท้ายละนะครับพอละนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านนะครับประโยคอ่านประโยคแล้วหนูบอกครูสิลูกว่าประโยคต่อไปนี้นะครับประโยคต่อไปนี้นะครับตรงกับในคำบรรยายหรือเปล่าเขาให้นาฬิกามาใช่ไหมลูกนะครับนาฬิกามานะครับเวลาบอกเวลาอย่าลืมนะใช้คำว่า o'clock o'clock ใช่ไหมลูกนะครับใช้คำว่า o'clock นะครับทีนี้เนี่ยนะครับดูที่ตัวเลขนะครับดูที่ตัวเลขเป็นตัวเลขไหนใส่ตัวเลขคำว่าหน้า o'clock ลงไปสิบเอ็ดโมงพูดว่า eleven o'clock eleven o'clock สิบโมงพูดว่า ten o'clock ten o'clock นะครับหกโมงเช้าหก หกคือ six ใช่ไหมหกโมงเช้าก็พูดว่า six o'clock six o'clock ดูซิว่าประโยคที่เขาให้มากับรูปโทรศัพท์เอ่อรูปนาฬิกาเนี่ยนะครับไม่ใช่โทรศัพท์ขอโทษทีรูปนาฬิกาอยู่ตรงไหนนะครับถ้าใครหาไม่เจอแสดงว่าตอนนี้ยังเปิดผิดหน้าอยู่ตอนนี้เราอยู่หน้าสิบสามนะครับ page thirteen page thirteen นะครับตอนนี้เราอยู่หน้าสิบสามลูกนะครับ turn to page thirteen thirteen คือเลขสิบสามนะครับอยู่เลขสิบสามนะนะสิบสามด้านบนนะครับอ่ะเรามาดูประโยคแรกกันนะครับประโยคแรกเลยนะไปประโยคแรกนะครับประโยคแรก it's two o'clock it's two o'clock เด็กๆครับ two โอ้โห Two คือเลขสองใช่ไหมตอนนี้สองนาฬิกาหรือเปล่าตอนนี้คือสองนาฬิกาหรือเปล่าไหนดูที่นาฬิกาสิลูกเข็มสั้นอยู่เลขสองเข็มยาวอยู่เลขสิบสองแบบนี้บ่ายสองไหมลูกคำตอบคือปิงปองปิงปองถูกต้องเย้ นะครับเก่งมากเลยนะครับ เก่งมากลูกนะครับนี่คือบ่ายสองพอตรงนี้เขาบอกว่า two o'clock แล้วรูปนาฬิกาก็เป็นรูปนี้พอดี นะครับ ข้อที่สองนะครับข้อที่สองนะครับข้อที่สอง ข้อที่สองเขาบอกว่าอะไรนะครับข้อที่สองเขาบอกว่า it's five o'clock it's five o'clock อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องเปลี่ยนสีตรึงอ่า <laughs> มืดเลยนะฮะเอาใหม่นะครับเอาใช้เป็นวงกลมแล้วกัน it's five o'clock five คือเลขอะไรลูกเลขห้า นี่คือห้าโมงหรือเปล่านะ นี่คือห้าโมงหรือเปล่านะหนูก็กลับไปดูที่ตัวนาฬิกาสิลูกเข็มสั้นชี้ที่เลขห้าเห็นไหมครับเข็มยาวปี๊บชี้ที่เลขสิบสองแบบนี้นะครับอัลละ ห้าโมงหรือเปล่าลูกคำตอบคือปิงปองปิงปองถูกต้องนะครับถูกต้องหนูก็ใส่เอ่อใส่เครื่องหมายถูกลงไปแบบนี้นะครับใส่เครื่องหมายถูกลงไปแบบนี้ โอเคนะครับเบอร์หนึ่งถูกเบอร์สองถูกเบอร์สามแล้วลูกนะครับดูที่เบอร์สามนะครับเบอร์สามเบอร์สามเธอบอกว่าอะไรเบอร์สามเธอบอกว่านะครับ it's twelve o'clock it's twelve o'clock นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับ it's twelve o'clock สิบสองนาฬิกานะครับสิบสองนาฬิกาดูที่หน้าปัดนาฬิกาสิลูกถ้าสิบสองนาฬิกาเข็มสั้นก็อยู่ที่เลขสิบสองเข็มยาวก็อยู่ที่เลขสิบสองเช่นกันมันเป็นอย่างนั้นไหมคำตอบคือปิงปองปิงปองถูกต้องนะครับสองเข็มอยู่ในเลขสิบสองเหมือนกันนี่คือสิบสองนาฬิกาฉะนั้นเบอร์สามถูกต้องอีกแล้วว้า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 วใครตอบตามครูแล้วตอบได้ถูกถือว่าเก่งนะครับหนูสามารถเอ่อเรียนรู้เรื่องนาฬิกาได้ สองข้อสุดท้ายนะครับเบอร์สี่นะครับบอกว่า it's nine o'clock it's nine o'clock นะครับ nine คือเลขอะไรลูกติ๊กตอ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 กเลขเก้าใช่ไหมนะครับเลขเก้านะครับ it's nine o'clock ก็คือเก้าโมงเก้าโมงนะครับนี่เป็นเก้าโมงหรือเปล่าดูที่เข็มนาฬิกาสิลูกอ่ะเข็มนาฬิกานะครับเข็มสั้นอยู่ที่เลขเก้าเข็มยาวอยู่ที่เลขสิบสองเห็นไหมนะครับเป็นเก้านาฬิกาไหมคำตอบคือปิงปอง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 เลขเก้า เก้านาฬิกาทำแบบนี้นั่นเอง นะครับต้องถูกกดถูกหมดเลยหรือเปล่าเนี่ยไหนลองดูเบอร์ห้าสิ สุดท้ายนะครับเบอร์ห้า it's three o'clock เอาล่ะตอนนี้นะครับ three o'clock three คือเลขสามใช่ไหมตอนนี้มันสามนาฬิกาหรือเปล่า ตอนนี้มันสามนาฬิกาหรือเปล่าหนูดูที่นาฬิกานาฬิกา ดูที่นาฬิกาหนูสิลูกนะครับเข็มสั้นอยู่ที่เลขสิบอ้าวเข็มยาวอยู่ที่เลขสิบสอง อ้าวเข็มสั้นอยู่ที่เลขสิบมันคือกี่นาฬิกาลูกสิบนาฬิกาถูกไหมนะครับมันควรจะเป็นนะครับบางคนสิบนาฬิกาเราภาษาอังกฤษใช้คำว่า ten o'clock แต่จากโจทย์มัน three o'clock ฉะนั้นตัวนี้ถูกหรือผิดลูก ไม่ถูกอยู่ตัวเดียวนั่นเองนะครับผมเก่งมากๆเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อย โอ้ว้าวหลายๆคนถูกทั้งหมดเลย ตั้งแต่ธงชาติก็ถูกนะครับเอ่อนาฬิกาก็บอกถูกหมดเลยนะครับหนูเก่งมากลูกนะครับสมองหนูทำงานดีมากๆเลยครูชื่นชม ครูขอบคุณมากๆที่หนูตั้งใจเรียนกับครูนะครับพูดบ่อยๆ ฟังบ่อยๆ ได้ยินบ่อยๆ ตาดูเสมอมือนิ้วชี้เบอร์นิ้วชี้เสมอนะครับหนูจะเก่งภาษาอังกฤษขึ้นเองนะครับอ่ะสำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับครูก็คงจะพอแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันเทปหน้านะลูกนะ เด็กๆครับอ้าวเราเดินทางมาถึงจุดสุดท้ายของ unit ที่หนึ่งบทที่หนึ่งแล้วนะครับผมสิ่งที่เราได้เรียนใน unit นี้นะครับมีอยู่สามเรื่องหลักๆนะครับสามเรื่องหลักๆเรื่องแรกนะครับเรื่องหลักแรกก็คือเรื่องประเทศ นะครับประเทศ เรื่องหลักที่สองก็คือเรื่องของการบอกชีวิตประจำวันใช่ไหมนะครับว่าหนูทำอะไรนะครับตื่นนอนกินข้าวไปโรงเรียนใช้คำว่าอะไรอย่างที่สามคือเรื่องของการบอกเวลานะครับเราเรียนไปสามเรื่องเลยทีเดียวนะครับเด็กๆลูกครูฝากนิดนึงนะครับว่าภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับเป็นภาษาเป็นวิชาที่หนูต้องฝึกเท่านั้นหนูเรียนไปแล้วหนูไปวางไว้เฉยๆแล้วหนูก็นอนหนุนไม่มีทางเก่ง ไม่มีทางเก่งเลยครูพนันได้เลยนะครับได้ไปปุ๊บเนี่ยนะครับหนูก็วางใส่ไว้ในตู้อย่างดีสวยงามเป็นตู้เลี่ยมทองลูกความรู้ไม่สามารถไหลจากตู้เลี่ยมทองเข้าหัวหนูได้นะครับภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ต้องฝึกนะครับต้องฝึกเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยเวลาหนูเจอนาฬิกาใช่ไหมนะครับเจอนาฬิกาหนูเห็นนาฬิกาหนูดูนาฬิกาเนี่ยแทนที่จะบอกเป็นภาษาไทยลองบอกเป็นภาษาอังกฤษซะหน่อยนะครับหนูจะได้เป็นการฝึกการบอกไปเรื่อยๆเห็นไหมเจอสิ่งของที่สมมติเป็นสีเหลืองนึกให้ออกสีเหลืองภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรนะนะครับก็เป็นการทบทวนไปในตัวแล้วจริงไหมนะครับหนูบอกว่าหนูจะกลับบ้านอ่ะกลับบ้านศัพท์ตัวนี้เรียนไปแล้วนี่ใช้คำว่าอะไรนะครับเจอสัญชาติเวลาดูโทรทัศน์อย่างเงี้ยนะครับเจอของนำเข้าจากประเทศจีนก็ต้องนึกให้ออกเอ๊ะประเทศจีนภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรนะครับค่อยๆนึกนึกไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวหนูจะเก่งเองนะครับครูการันตีมากๆเลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับครูคงมีเนื้อหาแค่นี้นะครับแล้วไว้เจอกันนะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนทุกคนนักเรียนทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายครับส่งจูบหนึ่งที่งวส่งหัวใจด้วยอ่าบ๊ายบายนะคิดถึงนะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education